อ่ะวันนี้ผมจะมาสอนการอัพคลิปลง YouTube นะครับ ขั้นแรกให้เราเข้า Google Google อะไรก็ได้นะครับ เข้าเสร็จแล้วให้เข้า YouTube ถ้าใครจะอัพคลิปลง YouTube นะครับ ต้องสมัครอันนี้เว็บของ YouTube ไว้ก่อน เข้าเสร็จแล้ว <laughs> ผมขี้เกียจตอบครับ ผมใช้โปรแกรม Camtasia Studio 7 นะครับ ไม่รู้เวอร์ชันเก่าเวอร์ชันใหม่ ใช้ไม่หมดนะครับ พอเราเข้ามาเสร็จแล้วต้องมีสมาชิกก่อนนะครับ ให้เข้าไปคำว่าอัปโหลด อัปโหลด อัปโหลดนะครับ แล้วก็รอไปนะครับ รอรอรอ รอจนกว่าคลิปจะมา ช่วงนี้รอนั้น คุณก็เข้าไปเช็คโฟซวงเฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์ไฮฟงไฮไฟ ไฮไฟป่านนี้คงยกเลิกไปแล้วครับ ใช้โปรแกรม Camtasia ถ่าย ให้รอหนึ่งรอมันมา อ่ะ พอมันมาแล้วให้อันนี้อันแรกก็คืออัปโหลดหลายไฟล์ คุณใช้โปรแกรมอ่ะถ้าคุณจะใช้นี่ คุณสมมติคุณมีโปรแกรมแฟบตัวทดลองมันจะอัดคลิปได้ไม่นาน พอคุณอัดไปเรื่อยนานๆนานๆคลิปมันจะแยกออกมา คุณก็นี่ครับ ถ้าอยากให้มันรวมคลิปก็นี่เลยรวบเลยครับรวบเลย แล้วก็ Open ก็เราอัปโหลดไป อันนี้ก็คือบันทึกจากเว็บแคมแบบไงบันทึกได้เลย อันนี้ก็คือเลือกไฟล์จากคอมพิวเตอร์ของคุณ ก็คือคุณอัพไปแล้วคุณก็มาเลือกไฟล์ได้ที่นี่ นั่นเองแป๊บหนึ่งของผมอยู่ไหน ของผมอยู่ไหนครับแฟบเนี่ยครับแฟบแฟบแฟบของผมก็อยู่นี่อ่ะก็โหลดไปรอโหลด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 แป๊บนึงครับอ่ะช่วงนี้เราก็อันนี้คือตั้งชื่อคลิป ก็ตั้งชื่อว่ากำลังอะไรนะกำลังเล่น Xshot อยู่มันจะอัดคลิปนานหน่อย เพราะตอนนี้มีคนอัดคลิปเยอะคำอธิบายก็คือเช่น เล่นเซิร์ฟ DK ชื่อนู่นนี่นู่นนั่นนู่นนั่นอะไรก็ว่าไป ผมชื่อเบนเทมาแท็กก็คือยังไงอะแท็กว่าคุณเล่นที่บ้านหรือไม่เลือกหมวดหมู่อันนี้ของผมเป็นเกมก็เลือกเกม อันนี้ก็คือยังไงอะ สาธารณะก็คือทุกคนสามารถค้นหาคลิปของคุณได้ ก็คือใครทุกคนนะครับสามารถ อันนี้คือไม่ได้อยู่ในรายการก็คือคนมันอยู่ลึกมากครับค้นหาให้ค้นหาแบบนานๆเลยส่วนตัวก็คือ ไม่เคยเห็นเราสามารถเห็นได้แค่คนเดียว ทำไมมันนานอย่างไรวะ ขอบคุณครับผมมีแค่นี้ครับขอบคุณครับ ยกเลิกไปขี้เกียจรอ ปิดไป ขอบคุณครับ